สิ่งเหล่านี้คือ เสาดารา
ถูกต้อง นี่คือค่ายกลเสาดารา มีค่ายกลเสาดาราอย่างนี้หนึ่งค่ายกล ในใจกลางของหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์แต่ละชั้น ตามการคาดเดาของข้า ค่ายกลเสาดารานั้น ในแต่ละชั้น นั่นคือแกนของหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ เจ้ามีจารึกโบราณแห่งพื้นฐานหยางในตัวของเจ้า ถ้าเจ้าบ่มเพาะภายในค่ายกลนี้ เจ้าอาจได้สื่อสารกับผู้พิทักษ์
นี่มันเพียงพอที่จะให้ข้าสื่อสารกับผู้พิทักษ์หรอ
ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันไม่มีอะไรเสียหายนี่ที่จะลอง
ในเมื่อไม่มีอะไรต้องเสีย และเจ้ายังสามารถเพิ่มระดับการบ่มเพาะด้วยการบ่มเพาะในนั้น มันไม่เป็นไรหรอกที่จะลอง
ตกลง ข้าจะไป เกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องอะไรกัน แม่นางช่างกวน
นี่คือค่ายกลเสาดารา พลังดาราทั้งหมดภายในหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ มีความเข้มข้นที่นี่ เจ้าสามารถบ่มเพาะที่นี่อย่างปลอดภัย ประมาณสักสองเดือน เจ้าน่าจะออกมาได้
หมายความว่าไง แล้วท่านทั้งสองคนล่ะ
ซิงเหอ ตราบใดที่เจ้าอยู่ที่นี่ จักรพรรดิจะไม่ใช้วิธีที่ขี้ขลาดของเขา สำหรับพ่อแม่ของเจ้า ประมุขตระกูลของเจ้า และพ่อของเซี่ยหยุนหนิง เซี่ยลี่ ปล่อยพวกเขาให้เราจัดการเอง เรารับประกันว่าเราจะพาพวกเขามาหาเจ้าอย่างครบสามสิบสอง
เจ้าพูดเรื่องอะไรกัน หลินหง
เจ้าอ่อนแอเกินไป แม้ว่าถ้าเจ้าไป มันก็ไม่ช่วยอะไรเลย ทั้งหมดนั้นจะกลายเป็นว่า เจ้าช่วยให้จักรพรรดิบรรลุตามเป้าหมายเสียเอง
ท่านสองคนรู้ดีว่าจักรพรรดิแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าท่านสองคนไป ท่านไม่รอดแน่
เราสองคนไม่ใช่คู่มือของจักรพรรดิจริงๆ แต่เราก็จะสู้กับเขา ถ้าเจ้าไป เท่ากับส่งตัวเองไปตายเปล่าๆ ไปกันเถอะหลินหง
ปล่อยข้านะ แม่นางช่างกวน
ซิงเหอ ข้าดีใจที่ได้เป็นพี่ชายเจ้า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ